สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะนำสาระดีๆนะครับ การดูแลการบำรุง ถั่วฝักยาวมาให้กับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถั่วฝักยาวในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี้ครับ ว่าเราจะดูแล และป้องกันยังไงให้ ไม่ให้มีโรคมีภัย และก็ให้ต้นถั่วเขา สมบูรณ์นะครับ และเพื่อที่จะส่งผลไป ยัง ดอกผลนะครับ เพราะถั่วฝักยาวนี่นะครับ อายุของเขาก็แค่สี่สิบห้าวัน เขาก็จะมี มีฝัก ให้เราจำหน่ายหรือขายได้นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ เราต้องดูแลเป็น พิเศษเลยนะครับ อ่าผมก็จะมี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับ มีอยู่ สองสาม อย่างนะครับ ที่จะเอามา ให้กับเพื่อนๆ นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ การดูแลถั่วฝักยาวในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี้ครับ เป็นเป็นช่วงที่สำคัญนะครับ เราจะต้อง ให้ธาตุสารอาหารนะครับ คือปุ๋ยนะครับ อ่า เอ็น พี เค อ่า ไนโตรฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่แหละครับ อ่าเป็นธาตุ ธาตุสารอาหารหลักนะครับ ผมให้เป็นสูตรเสมอนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบหก สิบหก นะครับ ในช่วง ที่ถั่ว อ่า ใกล้จะถึง สามสิบ วันนี้นะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ ก็คือบำรุงลำต้นใบ และก็สะสมธาตุสารอาหาร เพื่อที่ส่งไปให้กับ อดอกผลนะครับ อันดับที่สองนะครับ การให้ฮอร์โมนนะครับ การให้ฮอร์โมนคือเป็นการให้ธาตุอาหารเสริมนะครับ ที่เป็นพวกแคลเซียม โบรอนสังกะสีนี่แหละครับ พวกนี้ก็ธาตุสารอาหารเสริมนี่ก็จะ ไปช่วยบำรุงนะครับ เพื่อที่จะให้สะสะสมธาตุสารอาหารนะครับ ให้เป็นเร่งตาดอกแล้วก็ ทำให้ดอกไม่หลุดร่วงนะครับ อันนี้คือธาตุสารอาหารของแคลเซียมโบรอนสังกะสีนี่แหละครับ อันดับที่สามก็คือ การป้องกันนะครับ การป้องกันศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชศัตรูพืชนี่นะครับ การป้องกันศัตรูพืชในระยะนี้นะครับ ในในช่วงที่หน้าฝนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มี พืชเราต่างๆไม่ว่าใครจะปลูกอะไรนะครับ ถั่วก็เหมือนกันนะครับก็จะมีศัตรูพืช มีโรคต่างๆมากมายนะครับเพราะเป็นช่วงหน้าฝนพวกเชื้อรา เพี้ยนะครับ และพวก หนอนต่างๆนี่นะครับ เราก็จะ ป้องกันนะครับ ในการป้องกันของผมก็จะไม่เกินเจ็ดวันนะครับ มันจะถี่ลงมาหน่อยเพราะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเพราะบางที ฉีดไปแล้วฝนก็ตกนะครับ แต่การที่สี่ก็คือการให้น้ำนะครับตรงนี้ บางทีนะครับฝนเขาหยุดตก ประมาณสามวันเนี่ยนะครับ พื้นที่หรือว่า ถั่วของเรานี่ก็ เราให้ทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมนนะครับถั่วมัน ก็เติบโตและก็อวบนะครับ ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะครับ มันก็ จะทำให้ถั่วของเราเนี่ย เหี่ยวได้นะครับ ดังนั้นก็ การให้น้ำนะครับถ้ากรณีฝน ไม่ตก วันที่สามนี้เราก็ สามารถที่จะ ให้น้ำกับถั่วของเราได้นะครับ สี่อย่างนะครับที่เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ถั่วของเรารอดพ้นจาก หน้าฝนนะครับ ที่ผมกล่าวมานี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์ มีสาระให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ นี่คือวิธีการการดูแลถั่วฝักยาวในช่วง ถั่ว สร้าง ธาตุสารอาหารสะสมอาหารให้กับพวกดอกผลนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม